1ไปแล้วเนาะ ต่อไปมาดูกฎข้อ2จ้า กฎข้อ2คือ sigma F เท่ากับ ma ครับผม แรง เท่ากับมวลคูณความเร่ง แรง
นะ
เท่ากับมวลคูณความเร่ง นะฮะ กฎข้อ3คือ action เท่ากับ reaction ครับ
ไออันนี้นี่มันช่างติดหัวจริงๆเลย action เท่ากับ reaction
ใช่ มีขนาดเท่ากันทิศทางตรงกันข้าม คือ ต้องกระทำบนวัตถุคนละก้อน
ชอบเจอพวกโจทย์แบบอันนี้เป็น action หรืออันนี้เป็น reaction
ใช่ หักล้างกันไม่ได้
เอ้ยหมายถึงถ้าอันนี้เป็น action reaction จะเป็นอย่างไร
เกิดในเวลาเดียวกัน ทำอย่างนี้ ถ้าเกิดเราเจอหน้ากันเราสอนงี้ มือตบมือ
อ่าฮะ
นี่คือ action มือข้างเนี้ยก็เจ็บ เพราะว่ามันเกิด reaction ใช่
เจ็บ
คือมือขวามาตบมือซ้ายพัวมือขวาออก action ให้มือซ้ายเห็นไหม มือซ้ายเลยเจ็บ
มือซ้ายเจ็บ
ใช่ เพราะว่าโดน action ในขณะที่มือซ้ายเจ็บมือขวาถามว่าเจ็บไหม
ก็เจ็บอะ
เจ็บ เจ็บด้วยแรงอะไร
reaction กระแทกเข้าไปหรอก
อย่า ถูกต้อง แรง reaction และเจ็บเท่าๆกับมือซ้ายด้วย เพราะว่าแรงเท่ากัน ทันไม่ทัน ยกเว้นมือขวาหนังมันหนากว่ามือซ้ายก็อีกเรื่องนึงนะ บางคนหนังหนาไง
แต่แรงมันเท่ากัน แน่ๆแค่
ใช่ หนังอาจจะหนาไม่เท่ากัน
อยู่ที่ว่าถ้าเกิดพูดถึงความรู้สึกเราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไหม
ใช่ใช่ใช่ ดังนั้นถ้าสังเกตเวลาที่ครูตีนักเรียนเนี่ย โรงเรียนนี้มีตีไหม
มี
เขาจะต้องพันไม้เรียวอ่ะ ด้วยกระดาษกาว ส่วนใหญ่ชอบทำอย่างนั้น
หรอ
ใช่ คงไม่มีใครถือไม้เรียวธรรมดาเฉยๆ ถ้าเกิดต้องตีบ่อยนะฮะ ลองสังเกตดู
อ่าใช่ความทรงจำ flashback
<laughs> ไม้เรียวมันจะเป็นอะไรที่แบบ เอ้ย มันต้องมีการปกป้อง <laughs> มีกระดาษกาวพันบ้างอ่ะ มีอะไรแปลกๆมีเทปมาพันๆ
บางทีก็จะเป็นไม้บรรทัดหลายๆอันแล้วห่อด้วยกระดาษกาว
อะไรนั่นอ่ะ เพราะ action เท่ากับ reaction ยิ่งครูตีเด็กแรงเท่าไหร่ ก็เหมือนตีมือตัวเองแรงเท่านั้นครับ โอเคไหม เพราะนั้นถ้านักเรียนที่เข้าใจเรื่องนี้เวลาที่จะถูกครูตีใช่ไหม
อืม
ส่วนใหญ่ครูก็ชอบตีก้นใช่ป่ะ จะได้ไม่มีร่องรอยแบบไปเห็นผู้ปกครองเห็นแล้วก็ เดี๋ยวมีเรื่องมีราวใช่ป่ะ ถ้าสมัยก่อนน่ะเด็กผู้ชายน่ะครูเรียนโรงเรียนชายล้วนก็จะโดนตีบ่อยบางทีโดนตีด้วยไร้สาเหตุแบบครูอารมณ์ไม่ดีก็เรียกมาตี <laughs> นักเรียนที่รู้ทันก็จะเอากระดาษหนังสือพิมพ์ยัดเข้าไปในกางเกงอ่ะมึงตีมาดิ <laughs> โดนกระดาษกูก็ไม่เจ็บ เพราะเราเข้าใจเรื่อง action กับ reaction นะฮะ อะไรอย่างนี้นะฮะนี่คือกฎของนิวตัน มี3ข้อนะครับเท่านั้นเองเรื่องนี้ แต่ความยากของเรื่องนี้มันอยู่ที่ว่า มันดันต้องคำนวณเป็นเวกเตอร์ฮะ รู้จักเวกเตอร์ไหม
ที่เวกเตอร์มันจะมีอีกอันหนึ่งด้วยนี่
เวกเตอร์คือ
มันจะ
ปริมาณทางฟิสิกส์หรือทางคณิตศาสตร์ก็ได้นะ ที่มี2ตัว1คือ ขนาด2คือ ทิศทางครับ <coughs> ต้องมีทั้งขนาดและทิศทาง เรียกว่าเวกเตอร์ พอมันเป็นเวกเตอร์แล้วเนี่ยนั่นแปลว่าแรงที่เราคิดอ่ะ มันสามารถเข้ามาได้หลายอย่าง เช่น วัตถุ1ชิ้น มีแรงเข้ามาข้างนี้ข้างขวา หรือเข้ามาข้างซ้ายได้ไหม หรือเข้ามาข้างบนได้ไหม หรือเข้ามาข้างล่างได้ไหม
ได้
หรือเข้ามาด้านขวาแต่เข้ามาเฉียงเฉียงได้ไหมเฉียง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 
ก็ได้
โอเคไหมฮะ
ก็ได้
แรงเนี่ยมันเข้ามาได้หลายทิศทางเห็นเปล่า เข้ามาเฉียงเฉียงเข้ามาข้างบนเอียงเอียงได้หมดเลยเห็นป่ะเข้ามาข้างล่างเอียงเอียงอะไรเงี้ยได้หมดเลย แต่นี้เรียกว่าวัตถุ3มิติ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราเรียนเวกเตอร์ในระดับม.ปลายเขาเรียนเพียงแค่2มิติเท่านั้นฮะ คือแกน x กับแกน y
Why?
เรียนบนกระดาษ ไม่ได้เรียนของจริงโอเค แล้วเวกเตอร์ก็มีเพียงแค่2มิติ การคำนวณเวกเตอร์ได้